สวัสดีค่ะ พบกับโฟกัสนะคะ กับเล่าข่าวบันเทิงวันนี้ค่ะ โบค่ะเผยถูกขอเลิกเนี่ยถึง 5 ครั้ง อีกฝ่ายบอกว่าเหนื่อยพร้อมกับตอบว่ามีดาราหนุ่มเนี่ยตามมาจีบกี่คน เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ โบว์เมลดาค่ะเปิดใจความรักในรายการสามแซ่บตอนนี้สถานะนะคะโสดอยู่จ้า พิธีกรก็ได้ถามว่าตอนนี้เนี่ยมีใครเข้ามาไหม เจ้าตัวก็ได้บอกว่าก็มีเข้ามาบ้าง ถามและเรียกมาตั้งแต่เกรทวรินทรเลยโบเนี่ยบอกว่าพี่เกรทเนี่ยเป็นพี่ที่รู้จักกันมานาน เมื่อถามถึงอาเล็กธีรเดชสาวโบเนี่ยก็บอกว่าน่ารักดีหนุ่มกรรชัยเนี่ยถามว่าอาเล็กเนี่ยเข้ามาจีบไหมโบมีอึกอักหันไปถามคุณแม่ชมพู่แล้วแม่แอฟว่ายังไงดีล่ะแม่แม่ชมเนี่ยก็ช่วยตอบในทันทีเลยนะคะว่าก็คุยกันปกติ สาวโบก็รีบตอบในทันควันเลยนะคะว่าก็คุยกันปกติ ส่วนเรื่องเข็ดถ้าจะเข็ดเนี่ยก็เข็ดเรื่องคนที่เจ้าชู้ คนที่ไม่ได้รักเราจริงๆ ถามสเปคต่อจากนี้ว่าจะเป็นยังไงสาวโบเมลดานะคะบอกว่าขอเป็นคนที่รักเราจริงๆเท่านั้นจริงๆ ถามอีกว่าเห็นใครเข้าข่ายหรือยังโบนะคะตอนนี้เนี่ยยอมรับว่ามีที่ทำให้ใจเราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นเบญจเพสพอดีเกิดเหตุการณ์อะไรที่ดีไม่ดีบ้าง สาวโบนะคะก็ได้กล่าวว่าขับรถไม่ได้เลยทั้งหมอดูทักทั้งพระทักว่าห้ามขับรถแล้วก็ต้องอยู่ใกล้แม่นะคะเนื่องจากว่าแม่เนี่ยเป็นดวงอุปถัมภ์สาวโบยังบอกว่าทั้งเชื่อและงมงายทักเรื่องเลิกตั้งแต่ก่อนที่จะอายุ 25 อีก เรื่องสุขภาพบอกว่าจะปวดท้องปวดหัวเข่าก็เป็นไปตามที่เขาพูดหมดเลยหนุ่มกรรชัยนะคะก็ยังได้ถามอีกว่าตอนทักเรื่องเลิกทำยังไงโบกล่าวว่าเราทำเต็มที่แล้วทุกความรักที่เรามีเรารักจริงๆทำเต็มที่แล้วถ้ามันจะเลิกก็คือเลิกตอนนั้นมันก็อ้อล่อแอเล่อยู่ความรักมันก็เลิกกันปกติถามว่าเป็นเพราะเราย้ายช่องมาหรือเปล่าทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันขาดกันโบตอบว่าไม่หรอกค่ะเลิกกันด้วยเหตุผลที่ไม่ตรงกันเรียกว่าเป็นเพื่อนกันดีที่สุดระหว่างคบกันกับระหว่างเลิกกันมันเหมือนกันเราก็ควรเป็นเพื่อนกันดีกว่าเหมาะแล้วที่เป็นเพื่อนกันดีกว่าจะเป็นคนรักสาวโบยอมรับว่าร้องไห้เครียดหนักมากนะคะเครียดถึงกับลงกระเพาะแล้วก็รู้สึกว่าเราเต็มที่ทำไมก็มีแต่คำถามว่าทำไมอยู่ในหัวก็ไม่เป็นไรแสดงว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนสมัครใจที่จะเลิกโบยอมรับว่าใช่ทำเอาหนุ่มกรรชัยค่ะชมน้องว่าแมนเหมือนกันนะตอบแมนแมนตอบแมนมากโบยังบอกอีกด้วยว่ามันก็เป็นปกติเราคบกันสุดท้ายแล้วก็เลิกเป็นทุกคนถามว่าใช้เหตุผลอะไรที่เขาบอกเลิกสาวโบกล่าวว่าเขาบอกว่าเขาเหนื่อยเขาเหนื่อยแล้วหนูก็ไม่ได้ถามเจาะจงว่าเขาเหนื่อยอะไรเหนื่อยทำงานหรือเปล่าหรือเหนื่อยอะไรเขาบอกว่าเขาบอกอยากให้หนูมีความสุขมากกว่านี้แต่หนูก็บอกว่าหนูมีความสุขนะเขายืนยันคำเดิมทุกๆ5 ครั้งที่คุยกันเขาก็ยังยืนยันคำเดิมประโยคเดิมว่าเลิกดีแล้วถามว่าตอนนี้รู้สึกไหม มันค่อยๆจางไปเรื่อยๆเวลามันผ่านไปก็ทำให้เราค่อยๆดีขึ้นตอนนี้ก็อยู่กับคนรอบข้างมากขึ้นไม่ขอโฟกัสแค่คนคนเดียวพยายามหาความสุขให้กับตัวเองพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยกลับมาเป็นโบคนเดิมแรกๆก็จะเงียบๆหน่อยแต่ตอนนี้ไม่เงียบแล้วจ้าเขาคือคนดีคนหนึ่งรักครอบครัวเป็นพี่ที่ดีของหนูไม่อยากให้มองว่าทำไมเขามาบอกเลิกน้องเป็นพี่เป็นน้องกันดีแล้วจะอยู่ได้นานกว่าคำว่าแฟนด้วยซ้ำเป็นสถานะที่ดีแล้วโบบอกอีกด้วยว่าแพ้ทางคนที่ take care เอาใจทำให้เราโดยที่เราไม่ต้องขออาสามารับเราไปออกกำลังกายหนุ่มกรรชัยถามตรงอาเล็กเนี่ยเขามาทำแบบนั้นไหมโบเนี่ยถึงกับเขินนะคะไม่ยอมตอบเฉยๆไปเรื่อยเรื่องอื่นก่อนที่จะบอกว่าอาเล็กเขาก็เป็นพี่แค่เล่น MV ด้วยกันเฉยๆอย่าไปโยงใส่เขาเลยเรื่องความรักให้มันเป็นไปตามธรรมชาติหนุ่มกรรชัยค่ะถามอีกจากใจตอนนี้ผู้ชายในวงการบันเทิงมาจีบกี่คนโบถึงกับอึ้งไปพักใหญ่เลยทีเดียวพร้อมทั้งตอบว่าตอนนี้เนี่ยมีแค่คนเดียวนะจ๊ะหนุ่มกรรชัยค่ะยังถามต่ออีกว่าอยู่ในช่อง3หรือเปล่าโบรีบบอกพ่อว่าอย่าเพิ่งฆ่าหนูสิก็รอดูต่อไปตอนนี้เนี่ยสาวโบเปลี่ยนสถานะแล้วนะจ๊ะสถานะของเขาเนี่ยก็เป็นโสดและยังยอมรับอีกว่าตอนนี้เนี่ยมีคนคุยแค่คนเดียวเป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวเล่าข่าวบันเทิงวันนี้ร้อนแรงถึงอกถึงใจท่านผู้ชมกันไหมล่ะคะถ้ายังไงอย่าพลาดการรับชมรายการเล่าข่าวบันเทิงในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 5 โมงเย็นสำหรับวันนี้โฟกัสต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ